ธุ ไอ้แกไป
นี่มันเอเลี่ยนตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ย
ใช่ที่ไหนล่ะนี่คือไข่นางฟ้าตกมาจากสวรรค์เลยนะ
เหมือนไข่เอเลี่ยนมากกว่านะเหมือนในหนังอะ
สาธุ งวดเนี้ย ขอช้าขอสามตัวตรงๆเลยนะสาธุ
ขอให้ฉันเนี่ยได้ผัวที่หล่อๆรวยๆได้เถอะ
หยุดงมงายไร้สาระกันได้ละ นั่นมันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเอเลี่ยนอะไรหรอกนะมันก็แค่แผ่นเจลลดไข้
นี่คน คิดว่าเรียนสูงมาแล้วจะรู้ไปหมดทุกอย่างเลยเหรอไม่เชื่อคุณก็อย่าลบหลู่สิจะไปไหนก็ไปเลยไป
ไป
ได้ งั้นดูนี่ นี่ไงเห็นไหม
โถ่ไอ้นัท ไหนมึงว่ามึงเห็นผีใจมีเนี่ยตกมาตรงนี้ไงวะ
แต่ผมเห็นจริงๆนะเมื่อคืนน่ะ
โอ้ย
นี่ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะพวกเราแยกย้ายกันไปทำมาหากินดีกว่าฉันว่า
เสียเวลาจริงๆเลย
ไม่ตกเรื่องวางตรงนี้แหละ
ดีนะที่ฉันมาเห็นก่อน ไม่งั้นได้วุ่นวายกันไปหมดแน่
รีบหยิบลูกก่อนเถอะ
ลูก แม่ขอโทษที่ทำให้ลำบาก
ได้แล้ว รีบไปเถอะ
ค่ะด็อกเตอร์ ดิฉันได้แจ้งชาวบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามันคือแผ่นเจลลดไข้ ตอนนี้ชาวบ้านไม่แตกตื่นแล้วค่ะ เอ่อส่วนไอ้เรื่องไข่เอเลี่ยนตามที่ดิฉันได้รับรายงานมา ตอนนี้ดิฉันกำลังตามสืบอยู่ค่ะ ถ้ายานมาตกอยู่ที่นี่จริงๆมันก็คงจะอยู่ไม่ไกลค่ะด็อกเตอร์ ยังไงเดี๋ยวดิฉันจะรีบตามสืบให้แล้วกันนะคะ
เมื่อกี้คุณพูดอะไรอ่ะ ผมได้ยินหมดแล้วนะ
ไม่มีมารยาทมาแอบฟังคนอื่นเขาคุยโทรศัพท์แบบนี้ได้ยังไง
โอ้ย แต่คุณเชื่อผมไหมล่ะ ผมเนี่ยเห็นเอเลี่ยนสองตาเนี่ย
แล้วไปเห็นที่ไหน ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่ามันไม่มีอยู่จริงก็คือไม่มีอยู่จริง
แต่ผมเห็นจริงๆนะ มันมาสองตัวเออ น่าจะเป็นคู่ผัวเมียกันอ่ะ มันแอบเข้าหลังบ้านผมยอกยอกยอกมาขโมยเสื้อผ้าผมไปใส่อ่ะ
ไร้สาระ ฉันไม่มีเวลามาฟังคุณเล่านิทานทั้งวันหรอกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ มึง ทำไมไม่มีใครฟังกูเลยวะ
ยากจริงๆ เฮ้ย หายไปไหนอะเมื่อกี้ยังวางอยู่นี้อยู่เลยอะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มาเห็นแถวนี้เลยอะ
ไปทางนั้นหรือเปล่า
เออไปทางนี้ นี่
ทางนี้ มาทางนี้ เร็วเร็ว
มีไหนวะมีไหนวะอย่าให้กูเจอนะมึงฮะ ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย ทำไมวิ่งเร็วจังวะหายไปไหนวะเนี่ย
เออนี่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเอเลี่ยนจริงๆอะเราพาพวกมันไปออกรายการทีวีหรือว่าออกข่าวอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหม
ทีนี้หมู่บ้านของเราก็ดังแล้วดิ
ใช่สิ คนก็จะแห่มาดูเอเลี่ยนกันยังไงล่ะ
หุบปากไปเลยพวกเธออ่ะเดี๋ยวเธอสองคนนะไปทางโน้นเดี๋ยวฉันจะไปทางนี้เอง ไปสิ วะ
ขอบคุณมากที่ช่วยพวกเรา
นี่พวกคุณมาจาก นอกโลกจริงๆเหรอ ทำไม พวกคุณดูเหมือนพวกเราจัง
จริง พวกเรามาหาดาวเพื่ออยู่อาศัย ดาวของพวกเรามีแต่มลพิษ
ฉันกับเขาเลยเลือกดาวโลก เพราะใครที่เคยมาดาวโลก ต่างก็บอกว่า ดาวโลกเป็นสิ่งที่สวยงาม
ใช่ ดาวโลกสวยงาม แต่ว่ามนุษย์ใจร้าย ทำลายยานของพวกเรา แล้วยังไล่จับเราอีก
พูดลอยๆแบบเนี้ย ใครๆเขาก็พูดได้ งั้นพวกคุณมีหลักฐานหรือว่า อะไรที่พอจะทำให้ฉันเชื่อได้มากกว่านี้ไหม ฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในหัวของฉัน นี่คุณพูดตามฉันได้ไงอ่ะคุณอ่านใจฉันเหรอหยุดนะ คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ทีนี้เชื่อพวกเราหรือยัง
พวกเราขอแค่ สิ่งที่มนุษย์เรียกว่า บ้าน ได้ไหม
ด็อกเตอร์น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ งั้นเอางี้เดี๋ยวพวกคุณตามฉันไปแล้วกันฉันจะพาพวกคุณออกจากหมู่บ้านนี้เอง ทำใช่ไหม เร็วสิ เร็วๆ
เฮ้ย หยุดอย่างนี้แล้วเว้ยจะหนีไปไหนวะ กูว่าแล้วว่ามึงเนี่ยจ้องแต่หน้าคนเดียวถึงว่าล่ะหลอกพวกกูว่าพวกมันเนี่ยไม่ใช่เอเลี่ยน
ผมบอกพี่แล้วไงอีนางเนี่ยมันตอแหล
หลบไปซะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
มึงอะไปได้ ส่วนในสองตัวเนี่ยต้องอยู่กับกูเดี๋ยวพวกกูเนี่ยจะจับไปให้นักข่าว
พวกกูอะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่มึงอะทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ไอ้คนเห็นแก่ตัวอย่างพวกมึง มันต้องโดนลงโทษอย่างหนัก
โอ้ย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 อย่าทำอะไรพวกเรานะโอ้ยกูยิงก็อีกเฮ้ย มึงอะไปได้แล้ว แล้วสองตัวเนี่ยให้กู
พูดดีๆไม่ให้อ่ะอีกจะโดนเหรอฮะ มือเนี่ยล้วงอะไรยกมือขึ้น
ไอ้นั่นดูดิวะมันกลัวมึงจนเอาปากกามาสู้เลยเหรอวะ
จงลืมว่าพวกเราเคยเจอกัน แล้วก็จงลืมว่าเคยเจอเอเลี่ยน จงจำไว้ว่าพวกมึงมันก็เป็นแค่หมาตัวหนึ่ง
นี่คุณทำอะไรกับพวกเขา
ก็แค่ลบความทรงจำน่ะ อย่าไปสนใจพวกมันเลย ฉันจะหาบ้านให้คุณเอง